ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่ผม poomgamertv ครับนี่เกม Valor Legends นะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่ที่ผม ไม่ใช่ที่ผมนี่ที่เขาเพิ่งแจกให้ทดสอบเล่นนะครับ ซึ่งผมก็มีเวลาอยู่ 3 วันนะครับ ก็คือ 2 วันอีก 22 ชั่วโมงนะครับ ที่ผมเพิ่งรับไปเมื่อเช้านี้ 2 ชั่วโมง การที่จะได้ก็คือเห็นตรงนี้ป่ะ นี่ที่ผมเป็นไอ้กลมๆเนี่ยผมขึ้นอ่ะเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะให้ทดสอบอยู่ 3 ทดสอบนะครับ เวลาอีเวนต์ 13 วัน 21 นาที ชั่วโมงนะครับ นี่เทพธิดาแห่ง ทะเลพิโรธดอริสนะครับ อยู่ในช่วงทดสอบ อยู่ในช่วงทดสอบก็คือผมได้มาแล้วครับ ผมจะมารีวิว เจ้าดอริสนะครับซึ่งว่าดอริสนี่ดีหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมก็เอ้ยดีนะเว้ยดีจริงๆเดี๋ยวผมทดสอบไปดู นี่อยู่นี่นะดอริสผม ซึ่ง skill ของดอริสก็จะเป็นแบบ ยังไงคล้ายๆ support ประมาณ support อันเนี้ยดอริสอัญเชิญ ขึ้น พินาศพุ่งไปข้างหน้าเพื่อสร้างความเสียหายเท่ากับ 560% 560% เลยนะ ของความเสียหายจาก critical ให้กับศัตรูและขับไล่ศัตรูระยะทางขับไล่เป็นไปตาม สัดส่วนของ ผังของระยะห่างระหว่างศัตรูกับดอริส เมื่อการขับไล่สิ้นสุดลงจะทำให้เป้าหมาย งงงวยเป็นเวลา 0 ถึง 4 วิก็คือมีโอกาสที่แบบ จะมึนงง กับไม่ติดก็คือประมาณ 50-50 อยู่ประมาณนี้นะครับ ระยะเวลาของการทำงานมันเป็น เท่ากับการขับไล่ ในขณะเดียวกัน ติดเครื่องหมายคลื่นบนตัวของศัตรูเวลา9 วิ โอ้โห เลเวล 3 880อ่ะ หูย โกงอยู่นะ skill อะ skill ที่ 2กระแสน้ำที่มีชีวิตชีวา รีบไปกระแสน้ำที่ไหลต่อศัตรูและ ตัวเธอเองสร้าง 120% ของความเสียหาย critical ให้กับศัตรูและสุ่ม 2 คนและฟื้นฟู HP ของเธอ 10% และ EP สูงสุดของเธอ ติดเครื่องหมายขึ้นบนเป้าหมาย9เธอเมื่อสร้างความเสียหาย อ๋อ ก็เป็นแบบคล้ายๆดูดเลือดอะ <laughs> คล้ายๆดูดเลือดอะไรประมาณนี้ครับ พลังแห่งกระแสน้ำก็อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ฮิวเลือดของตัวเองนะครับ ก็เพิ่มทักษะ ของดอริสนะครับ อันนี้คือ การกัดเซาะ ลด น่าจะเป็นการลดพลังชีวิตนะครับของศัตรูทั้งหมดที่เครื่องหมายขึ้น 5% ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูทั้งหมด ที่มีเครื่องหมายขึ้น 5% ในทุกๆ 4 วิเป็นเวลา 4 วินาที เฮ้ย 4 วินาทีเลยเหรอ เอฟเฟกต์สามารถ ซ้อนกันได้ 3 ชิ้น เฮ้ย ผมเพิ่งเข้ามาอ่านผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย แบบมันสุดจริง เดี๋ยวมา test กันเลยมา ผมใช้ไปรอบสองรอบอยู่ โอเค อ่ะ จัดการครับ ดูที่ตอนนี้เราจะได้ใช้ skill หรือเปล่า <laughs> หรือว่าสตีฟเราจะเคลียร์เสร็จก่อนนะครับ นี่ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้ว ปั๊บ เห็นปะ ได้แบบดันออกไปมันโดน stun หรือเปล่า โดน stun ด้วยนะครับ <coughs> test รอบเดียวอาจจะยังไม่เห็นผลครับ มารอบที่สอง ให้มันเห็นผลกันสักหน่อย วางแนวนี้ได้อยู่ โอเคป่ะ มาดูซิว่าดอลลิสของเราจะ ทำยังไงได้บ้าง โอ้โห สตีฟเราน่าจะเคลียร์หมดก่อนนะเนี่ย ได้ใช้อยู่มันโดน stun ด้วยครับ ประมาณ 4 วิได้นะเมื่อกี้ ผมกดคูณ 3ไงมันก็เลยไปไวหน่อย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ดอลลิสนี่โกงโกงมากครับ ถ้าเกิดใครแบบเป็นสายเติมควรจะแบบ เอาไว้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่สายเติมนะครับ ผมเป็นสายเล่นฟรีนะครับ จริงๆนะผมเล่นฟรี ผมยังไม่เติมเลยนะ ยังไม่เคยเติมเลยนะครับ ก็โอเคครับ มารีวิวดอลลิสเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ